พี่ไบร์ทจ๋าเธอฟอร์แคชค่ะยังไงคะโปรเจกต์นี้
ครับ ครับผมก็ เธอ ฟอร์แคช ครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเรา เรียกได้ว่าไงอะตั้งใจมากๆเหนื่อยมากๆแต่ก็สนุกกันมากๆทุกตัวละครมีมิติมากๆสถานการณ์ทุกอย่างที่เจอจะทำให้ทุกคนสนุกไปตลอดทั้งเรื่องแน่นอนอยากให้ทุกคนมาดูนะครับ เธอ ฟอร์แคช ครับผม 25 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เหมือนบทนี้มัน challenge ความเป็นไบรท์พอสมควรที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมาก
ครับ ก็ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ทำแล้วไม่เคยทำในชีวิตเลยคือไว้ผมยาวครับ รู้สึกว่า
เออ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราอยากให้มัน เราดูเป็นคนในพัทยาจริงๆเป็นคนโทนี่จริงๆอะไรเงี้ยเราทั้งเปลี่ยนลุคเปลี่ยนวิธีการพูดเปลี่ยนท่าทางเปลี่ยน หลายอย่างมากๆในการมาเล่นบทนี้แต่ว่าสำหรับผมมันคือสิ่งที่สนุกมากๆของการทำงานเรื่องนี้คือการที่เราได้เป็นคนที่มันแบบ ไกลเราจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้คือความสนุกครับ
นี่เช่นกัน
มันด้านพี่ย่าเองก็ตัดสินใจรับตั้งแต่เห็นบทละครเลย
จริงๆสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ยากที่สุดในแบบอาชีพการแสดงของย่า
โอ
เพ้ราะว่าไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงตัวเราเลยแม้แต่นิดเดียว ก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายมากๆ แต่เป็นอีกเรื่องที่แบบกินใจแล้วก็แบบจะอยู่ในใจตลอดไป เพราะว่ามันพื้นของเรื่องนี้มันมีความเป็นโรแมนต์สูงค่ะ แล้วก็ความรักของหยินกับโบมันค่อนข้างแบบว่าว้าว
ครับใช่ใช่เห็นด้วยครับ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้คือคู่เคมีเข้ากันมากนี่ประกบคู่กันครั้งแรกด้วยใช่ไหมคะ
ดูแล้วเหรอครับ
ทีเซอร์ไง
ยังไม่
อ๋อขอโทษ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 
teaser ที่เห็นใน teaser ที่เห็นใน teaser
ไงอ่ะยังไง
เอางี้ teaser อะเห็นเท่าไหร่อ่ะของจริงอ่ะนี่
อ่า
เยอะเลย
มั่นใจว่าคูณประมาณคูณ80 70 90%
เออ
แน่จริง
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เพราะไม่เพราะผมว่าผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเราจะดูได้ดูพร้อมๆทุกคนเลยแต่ว่า
ไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ
ตอนที่เราเล่นกันเราก็มันก็ flow ของมันในเรื่องครับแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
บทด้วยมั้งครับมันคือ คนในคนสองคนที่รักกันแบบ เราเป็นความรักที่สวยงามที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นในชีวิตเลยของความรักของหยินกับโบอะมันพิเศษมากๆ
อืมเรื่องราวเขาเรียกว่าอะไรนะความทวงหนี้แต่มันเกิดเป็นความรักได้ยังไงแย้มหน่อย
เอาจริงๆเรื่องนี้ค่ะ
เกิดขึ้นมาความจำเป็น
ใช่ค่ะก็คือ มันคือทุกคนเป็นหนี้แล้วทุกคนเป็นนักทวงหนี้ ใช่ไหม
แล้วตรงนี้อยู่ทางโน้น
ไม่นักทวงหนี้คือฝั่งนี้หมดเลยค่ะแล้วก็
เออเออเออ
สองคน
คนเป็นหนี้
ไม่มันมีลูกหนี้
แล้ว
ผมเป็นลูกหนี้ครับผมเป็นลูกหนี้
อันนี้คนที่เป็นลูกหนี้ครับคนที่เป็นลูกหนี้ครับ
อ๋อคุณก็เป็นลูกหนี้เหรอคะ
ใช่ครับเป็นลูกหนี้
ใช่ครับ
เราเป็นเจ้าหนี้
ก็คือ มันจะมีความ
เจ้าของเงิน
เออ
มันจะมีความรักมาเกี่ยวข้องเมื่อทุกคนแบบว่าอ้าวจริงๆคนที่เขาเป็นหนี้คนที่เขาเป็นนักทวงหนี้เขาก็มีหัวใจเหมือนกันแล้วทุกคนก็เป็นมนุษย์ทั้งนั้นอือหือก็จะเห็นใน
เออ อ่า
นักทวงหนี้แล้วก็คนเป็นหนี้ในอีกมุมหนึ่งค่ะ <laughs>
มันแบบเป็นสถานการณ์ของคนแบบคือคนที่เป็นคนที่ชีวิตมันต้องต่อสู้อ่ะ
อืม
มันไปได้แค่วันต่อวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีมันมีสถานการณ์ที่บีบบังคับเช่นเรื่องของหนี้ที่มันแบบน้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นเป็นหนี้ที่อื่นไม่ได้ก่ออย่างเงี้ยมันจะไปบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่งหนึ่งนั้นมันก็จะ lead ไปสู่การที่เขาจะต้อง ไป
ครับ
พบปะ เจอกันอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตาม
มันไปบอกว่าบทนี้มันสำหรับต้องเป็นญาญ่าเท่านั้นเราเห็นเคมีอะไรในตัวย่ากับเราถึงแบบว่าต้องเป็นญาญ่าเท่านั้น
จริงๆความตลกคือ ผมพูดกับ คือตอนที่ผมดูเรื่องนี้ผมก็พูดกับเพื่อนผมตอนที่ดูนะว่าแบบ ผมเห็นภาพพี่ย่าซ้อนอยู่ในตัวนางเอกตลอดเวลาหมายถึงว่าแล้วแบบคิดถึงผู้หญิงคนนี้ตลอดแล้วก็ จริงๆตอนที่แบบอยากเล่นกับพี่ย่า ทางทีมงานก็ถามแบบไปเอา choice สองมาให้หน่อย เผื่อเขาไม่เล่น แต่ผมไม่มี choice สองให้เลยครับผมรู้สึกว่าแบบต้องเป็นเขาเท่านั้นแล้วมันก็ใช่ที่ผมคิดจริงๆทุกอย่างที่เราอยู่ในหัวมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมัน beyond มากกว่านั้นไปด้วยซ้ำเพราะทำให้ตัวละครมันมีเสน่ห์มาก
จริงๆสำหรับย่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ <laughs> มันมีตอนที่อ่านบทรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างแบบ บทมันจะ center around something ที่มันมืดมากๆ dark มากๆ แต่ว่ามันยังมีแสงสว่างแบบโผล่มานิดๆหน่อยๆระหว่างบทตลอดเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบถึงแม้ว่าเราจะอยู่ like in darkness there still can be like light
Yeah.
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบ casting ดีมากมากๆทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย
ครับ
มาพี่เบนซ์สารตั้งต้นค่ะของเรื่อง
ค่ะ
<laughs> เจ้าแม่เงินกู้
ก็จริงๆในเรื่องก็คือทำหน้าที่เจ้าหนี้ แค่นั้นเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหนี้จริง ๆ แล้วในมุมของเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายนะ ก็ยืมไปก็แค่ต้องเอามาคืนแค่นั้น แต่วิธีไหนไม่รู้ ไปเอามาแค่นี้ <laughs> ก็ใช่ไหมยืมไปแล้วก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ความน่ารักในเรื่องอ่ะก็คือเหมือนเราดูแลลูกๆ เหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในลูกเราที่เราต้อง อยู่กันมาเหมือนแบบดูแลรักก็รักแล้วก็เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ในเรื่องบางทีเราก็เรียกเขาว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ความสัมพันธ์อย่างนั้นเลยครับ
คน อืม ใช่ มันจะไม่ใช่แบบเอาไปเอามาดิแล้วก็ไม่ค่อยแบบไม่สนใจ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นความผูกพันดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ใช่ เขาเรียกว่าไงครับผมว่าในเรื่องนี้คือแม้แต่ตัวละครที่ขาวที่สุดก็มีความดำอยู่ในนั้นหรือตัวละครที่ดำที่สุดก็มีสีขาวอยู่ในนั้นคือ
อืม
มันคือมนุษย์อะครับ
Gray area.
นั่นคือมนุษย์ครับ
ใช่
คือเป็นพวกสุดท้ายก็มันหนีคำว่าคนหรือมนุษย์ไปไม่พ้น
ใช
ใช่ครั่บใช่ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือทุกคนก็ มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อความอยู่รอดของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แสดงว่ามันก็มีเรื่องที่สอดแทรกไว้ในเรื่องอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เยอะเลยค่ะเยอะเลย
มากๆครับหลายเรื่องมาก
ความรู้พี่ดีคือเป็นไงบ้างลูกหนี้
ครับ ก็เป็นลูกหนี้คนหนึ่งครับ แต่ว่า ในบทที่ผมได้เล่นนะครับเขาจะมี
ครับ
อิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งครับ เพราะว่าเขาอยู่ในบ่อนครับผมเขามีอิทธิพลในบ่อนแล้วคราวเนี้ยครับตัวละครโบ้เนี่ยจะต้องมาทวงหนี้
ๆครับ
ประสิทธิ์ครับในบ่อนก็เป็นฉากที่สนุกมาก
ใช่ต้องไปทวงรุ่นใหญ่แล้วก็มันมีการแบบ ทวงไม่ง่ายเหมือนรุ่นพี่คนอื่นอะไรเงี้ยก็มีการต่อสู้กันหน่อยครับ
ใช่ครับ จะมีการรับ
อ่าอย่า
เฉือนคมอะไรอย่างงี้กันด้วยครับสนุกครับ
สนุกมากครับ
เอา
โอ้
แก๊งทวงหนี้ยังไงเรา
ครับผม ครับก็ เป็นแก๊งตรงนี้เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็เป็นลูกน้องของเจวันด้วยครับใช่
ไม่ได้ยิน มาตรงนี้เลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะฮะ ใช่ใช่เอ้ยขอบคุณครับพี่ ครับก็เป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับแล้วก็ตามไปทวงหนี้กับพี่เขาทุกที่ครับเพราะว่าเราแบบอยากเป็นเหมือนพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ไม่มึงอยากเหยียบหัวกู
เฮ้ยพี่เดี๋ยว จุ๊จุ๊ก่อน <laughs> ก็นั่นแหละครับก็แล้วก็ส่วนของ
<laughs> โอเค
character หัวส้มเนี่ยเดี๋ยวต้อง จริงๆพี่วาบอกว่าแบบ มันไม่หัวส้มไม่ได้ครับเรื่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ดูเป็นคนปกติเกินไปครับอยากให้เป็นดูเป็นคนแบบเป็นคนบ้าๆบอ
ครับ
แต่ในบทในเรื่องก็มีไพ่กับพี่เหมือนกัน
ๆมีครับมันจะมีฉากหนึ่งที่ใน teaser ที่แบบแอบต่อยพี่ไบร์ทเข้าไปครับใช่ต่อยพี่โบ๊ท
ไม่แอบ
อ๋อง้างเต็มที่ง้างแบบ ง้างเต็มที่เลยครับตอนนั้นจะมีปากเสียงกันเล็กน้อยครับในเรื่องครับใช่
เออใช่ไม่บอกว่านี่เรื่องมีบาดเจ็บไปด้วยบาดเจ็บเยอะมาก
ผมหาแต่เรื่องครับในเรื่อง ผมมี
เจ็บทั้งเรื่อง
ผม โอ้ยตรงนี้เหมือนผมทะเลาะคบกับทุกคนเลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
จริง
มีปากเสียงคบกับทุกคนเลยครับผมด้วยอาชีพของผมแหละที่ต้องแบบมีคอนฟ lict กับทุกตัวละครตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่สนุกครับสนุกมากๆครับ
ฝากนิดนึงมันต้องห้ามพลาดยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คิดว่า แต่ถ้าตรงเนี้ย พี่หม่อมจะเป็นคนเดียวที่ได้ดูเพราะว่าเรื่องที่เราก็เป็นเบื้องหลังมาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้องชมมากๆข้อหนึ่งที่ทุกคนก็คือการแสดงของสองคนนี้ นี่จะบอกว่าเป็นจะทุกคนจะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงเลยด้วยความที่เขาเต็มที่แล้วก็เป็น character ทางอิ่มและโบจริงๆมันก็เลยทำให้เคมีของทั้งสองคนเนี้ยแบบ โอ้ยมัน <laughs> มันอธิบายไม่ถูกมันดีมันดี แล้วก็คือ แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบเราว่าแบบทุกคนในเรื่องเนี้ยมันเรากำลังเล่าเรื่องที่เราว่าคนไทยหลายๆคนกำลังเจออยู่ ในวันที่มันเรื่องราวต่างๆมันทำให้เราอ่ะมันวางแผนไปไกลไม่ได้มันการที่เรามีชีวิตวันต่อวันต่อวันมันส่งผลต่อการตัดสินใจมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างไรยิ่งคู่นี้มันส่งผลกับความรักของเขาอย่างไรเงี้ยเราว่าคือทุกคนเคยเจอปัญหานี้ยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่มันอาจจะแบบว่ายังไม่ได้แน่นอนในทุกวันเนี้ยก็คิดว่าแบบไม่ในแง่ใดในแง่หนึ่งมันจะเป็นอินแน่ๆ
ครับแล้วไม่ใช่เรื่องนี้นะผมว่าจริงๆทุกคนในเรื่องนี้เหมือนทุกคนต่อสู้เพื่อสิ่งของตัวเองครับทุกคนบางคนทุกคนต่อสู้เพื่อชีวิต เราต่อสู้เพื่อความรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทุกคนมันคือมีความสู้ของตัวเองนะถ้าคุณมาดูเรื่องนี้ผมว่าคุณจะได้แง่คิดและได้แรงบันดาลใจกลับไป ในหลังจากที่ดูแน่นอนครับ
และข้อ3แล้วกัน ไม่มีตกของช้างค่ะที่ฉันพูดเลยสนุกสนุกมากจริงๆ2 ชั่วโมง
เพราะว่าดับแรกกับ4 ชั่วโมง
ใช่
ว้าว
2 ชั่วโมงรวมเครดิต2 ชั่วโมง14 นาทีเนี่ยไม่มีตกท้องช้างครับพูด สนุกแน่ๆ
ครับผมเธอฟอร์แคชครับสินเชื่อรักแลกเงินครับผมวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 25 นี้ค่ะโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอดูทำบิ๊กซีนีม่านะคะ
ในโรงภาพยนตร์ครับ
โอเคขอบคุณครับ